สวัสดีครับ อัปเดตงานนะครับ ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ช้าสุดก็น่าจะวันที่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าจะได้ส่งนะ ถ้าเร็วสุดก็สิบหกนะครับ สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละ ครับ ตัวนี้จะเป็นสิบนิ้วนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ แร่สิบนิ้วท้องสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ราคาเก้าร้อยนะเนี่ย ที่เห็นผิวดำนะครับ ด้ามมาดู อ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก้านิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปกติเก้านิ้วนะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาท ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นตัวแร่ทะ แร่ด้ามตรงนะครับ ตัวใหม่นะครับ ผมทำด้ามตรงมาให้เผื่อคนที่ไม่ถนัดด้ามโค้งนะครับ ก็น่ารักน่ารักครับ กำลังน่าใช้นะครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ด้ามพยุงนะ ด้ามประดู่ก็หกร้อย ใบมีดเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ท้องนิ้วครึ่ง ท้องนิ้วจุดจุดเจ็ดจุดแปดนะครับ อ่า พวกนี้ก็ปกตินะครับ พวกนี้ยังไม่ได้ขัดด้ามเลย พวกนี้มันขัดด้ามเก็บด้ามละ เสร็จประมาณสิบหก สิบเจ็ดนะครับ พี่ๆรอหน่อยนะครับ นี่ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สามเล่มนี้ สามเล่มนี้น่าจะเล่มละเก้าร้อยนะครับ คิริสเกะ ฟิวแบบมีดครัวนี่แหละครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ แต่ว่ารอให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยลงขายนะ ตอนนี้ผมยังไม่ให้จองนะ เผื่อมีดมันมี เผื่อเวลาเราทำแล้วมีดมันแตกหักอะไรเงี้ย เราจะได้ เราจะได้ไม่ไม่มีสัญญาอะไรต่อกันนะ ให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยลงขายนะพี่ๆ ตัวนี้นะ สามตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นกิวโตะ สันอยู่ประมาณสองมิลนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ อ่า เป็นกิวโตะตัวแรกนะครับ กิวโตะกับคิริสเกะนะ พวกนี้ก็มีเชฟ เดี๋ยวเราค่อยดูตอนเสร็จงานแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ รีวิวราคาอะไรให้นะ อันนี้มันมืดแล้วนะครับ ผมรีบๆหน่อย เดี๋ยวมันจะ ไม่ทันนะครับ ภาพก็จะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ ตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะทำไปเสนอขายพี่เขา จะติดรูปช้างไว้ด้วยนะ เล่มนี้ อ่า ถ้า ถ้าหลุดแล้วอาจจะได้ ถ้ามันหลุด ลูกค้าไม่ชอบก็ ค่อยลงขายแยกนะครับ สันสามมิลนะ แต่มีดมีน้ำหนักนะ เพราะลูกค้าสั่งสี่มิล เหล็กมันสี่มิลนั่นแหละ แต่ว่าพอมันต้องทำผิวขาวมันต้องถากออก มันก็เลยเหลือสามมิลกว่าๆนะครับ แต่ว่าผมก็จะเหลือเนื้อเหล็กไว้แถวนี้ เพื่อให้มีดยังมีน้ำหนักอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสามมิล ตัวที่ผมทำขายน้ำหนักจะเบากว่านี้เลย เพราะผมผมจะปาดบางนะครับ อ่า โคตรจำตัวนี้ ไม้พวกนี้มันจะเป็นไม้ที่แบบ โพงๆที่เนื้อมันไม่ค่อย อ่า มันเป็นเหมือนกิ่งรอยแยกรอยอะไรของของของตาไม้อะไรเงี้ย มันเลยจะเกิดลายอย่างนี้นะ อ่า มันไม่เหมือนพวกนี้นะ มันจะอยู่ตาม ลำต้นหรือกิ่ง หรืออะไรที่มันเป็นชิ้นเดียวเลยมันจะแน่นๆนะ แต่พวกที่จะเกิดลายอย่างนี้ได้ มันต้องอยู่ตามกิ่งตามตาไม้นะ มันไม่ค่อยมีหรอกนะครับ นะ นี่นี่ ตัวนี้ก็ต้องต้องนี้ก็ต้องทำด้วยกาวเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จแล้วกันมันมืดแล้วนะครับ ตรงนี้พวกนี้มีเจ้าของหมดแล้วแหละ แต่พวกนี้ยังไม่มีเจ้าของ สามสี่เล่มนี่แหละเดี๋ยวเราค่อยดูตอนงานเสร็จนะพี่ๆรอหน่อยนะครับ